อะสวัสดีค่ะวันนี้พี่อันก็จะมาสอนต่อเนาะในเรื่องของลำดับเลขคณิตถูกไหมคะเมื่อว่าเอิ่มคลิปที่แล้วเนาะก็คือเป็นลำดับทั่วๆไปยังไม่ได้เจาะจงว่าเป็นลำดับของอะไรถูกไหม อะทีนี้มาแล้วสิ่งที่หนูจะได้เรียนตอนมปลายนะคะก็คือจะมีสองลำดับก็คือลำดับเลขคณิตกับลำดับเรขาคณิตเนาะแต่ก่อนอื่นหนูก็จะหนูจะสงสัยว่าลำดับเลขคณิตคืออะไรมันก็เป็นตัวเลขหมดไงคะอะพี่จะยกตัวอย่างลำดับเลขคณิตให้ละกันให้หนูสังเกตนะ ไอ้แบบนี้นะคะอย่างเช่นอืม หนึ่งสี่เจ็ด สิบแบบเนี้ยอันเนี้ยเป็นลำดับเลขคณิต หรืออย่างเช่นอันนี้นะคะอย่างเช่น ยี่สิบสิบห้าสิบ ห้าแบบเนี้ยก็เป็นลำดับเลขคณิต หนูพอจะเก็ตหรือยังว่าลำดับเลขคณิตคืออะไร อะมาดูความหมายของลำดับเลขคณิตจริงๆนะคะลำดับเลขคณิตก็คือ ลำดับนะคะลำดับ ที่มี ผลต่างร่วม เป็นค่าคงที่ ผลต่างร่วมตรงนี้ จะแทนด้วยตัว D นะคะหรือก็คือมาจากคำว่า common difference นั่นเองอะทีนี้มาดูลำดับที่พี่อันเพิ่งยกตัวอย่างไปอันนี้ใช่ไหมหนึ่งไปสี่เนี่ยมันคืออะไรนะมันคือบวกสามถูกปะสี่ไปเจ็ดมันก็คือบวกสามเจ็ดไปสิบมันก็คือบวกสามแบบนี้เห็นไหมคะยี่สิบไปสิบห้ามันคือลบสิบห้าถูกไหม เอ้ยไม่ใช่สิลบห้าไม่ใช่ลบสิบห้าลบห้าสิบห้าไปสิบมันก็คือลบห้าถูกไหมคะแล้วก็สิบไปห้าก็คือลบห้าเนาะ มัน หรือเราจะเรียกง่ายๆว่าลำดับเนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตก็ต่อเมื่อมันเป็นลำดับที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าๆกันนั่นเอง โอเคไหม อืม อะถ้าพี่เขียนเป็นแผนภาพนะก็คือเป็นแบบนี้ สีเงิน ที่มี A หนึ่งเห็นไหมคะที่มี A สองแบบนี้เนาะแล้วก็มี A สามอะแล้วก็มี A สี่แล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะ ทีเนี้ย A หนึ่งจะไป A สองได้อะเราต้องบวกด้วยตัว D ถูกไหมคะบวกด้วยตัว D D นี่จะเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้นะ A สองจะไป A สามเนี่ยก็ต้องบวกด้วยตัว D ถูกไหม A สามจะไป A สี่เนี่ยก็ต้องบวกด้วยตัว D เพราะฉะนั้นพี่อันก็เลยสามารถเขียนได้ว่า A สองเนี่ยมันเท่ากับ A หนึ่งบวกกับ D นั่นเองถูกไหมคะ ส่วน A สามเนี่ยมันก็เท่ากับ A หนึ่งเอ่อ A สองบวกกับ D ถูกไหม A สามตัวนี้นะเท่ากับ A สองตัวนี้บวกกับ D ถึงได้ A สามแต่ทีนี้ ไอ้ A สองตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้มันก็เพิ่งบอกมาว่ามันก็คือ A หนึ่งบวกกับ D ถูกไหมคะแล้วมันก็บวกกับ D อีกทีหนึ่ง โอเคไหมแปลว่ามันก็เลยกลายเป็น A หนึ่งบวกกับ สองดี นั่นเองแบบนี้ อะเรามาดู A สี่ กัน A สี่ ใช่ไหมมันก็คือ A สามบวกกับ D ถูกไหมคะ แล้วทีนี้มันก็คืออะไรเอ่ย มันก็คือ a หนึ่งบวก สองดี บวกกับ d ก็เลยกลายเป็น a หนึ่งบวกกับ สามดี เนาะอืม อะลองดับ ลองดับไปแล้ว แป๊บนึงนะเดี๋ยวก็ลองมาไม่เป็นไรฟังแบบเสียงพี่อันไปก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าถ้าพี่ถามถึง a สิบหรือว่าเดาออกละ a สิบมันก็คือ a หนึ่งบวกกี่ d เอ่ยมันก็คือบวกด้วย เก้าดี ถูกไหม พี่อันถามหา a ห้าสิบได้ไหม a ห้าสิบมันก็คือ a หนึ่งบวกด้วยสี่สิบเก้า d ถูกไหมคะ ดังนั้นเนาะถ้าพี่อันแทนด้วย an อะ an มันก็คือ a หนึ่งบวกด้วย n ลบหนึ่ง d นั่นเอง อันนี้เป็นสูตรของลำดับเลขคณิตนะคะ อืม อืมแล้วหน้าพี่อันก็จะหายไปตลอดกาลเลยเหรอ แต่เน็ตก็เชื่อมอยู่นะคืองงมาก งงมากว่าทำไมเป็นแบบนี้ โอเค อะโอเคนะเด็กๆอันนี้ก็คือเลขคณิตเนาะทีนี้มาดูตัวอย่างโจทย์กันบ้างนะเขาบอกว่าจงเขียนสี่พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตสองห้าแปดแบบนี้อะหนูก็ค่อยๆดูใช่ไหมสองไปห้าเนี่ยมันคือบวกสามห้าไปแปดมันก็คือบวกสามถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าจะไปอีกสี่พจน์เนี่ยจากแปดนะคะไปอีกสี่พจน์มันก็ต้องบวกสามก็กลายเป็นสิบเอ็ดเนาะบวกสามกลายเป็นสิบสี่บวกสามกลายเป็นสิบเจ็ดแล้วก็บวกสามกลายเป็นยี่สิบถูกไหม ทีนี้ข้อสองนะคะเขาบอกว่าจงหา เอ เก้า เมื่อ a หนึ่งเท่ากับสี่แล้วก็ d เนี่ยเท่ากับลบสามอืม อะทีนี้ถ้าเรามี a หนึ่งเป็นอะลูก มาเรียง ลองมาเรียง ยังไม่มา ไม่เป็นไรอะ a หนึ่งนะคะเป็นสี่ใช่ไหม d เป็นลบสามเพราะฉะนั้นถ้าเรา an เนาะก็จากสูตรเมื่อกี้มันคือ a หนึ่งบวกด้วย n ลบหนึ่ง d แบบนี้ถูกไหมสูตรเมื่อกี้หนูต้องจำได้นะ เพราะฉะนั้น an ของพี่ก็เลยกลายเป็นสี่บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณกับลบสามเนาะ จริงๆ หนูต้องเอาลบสามเนี่ยแจกเข้าไปแจกเข้าไปถูกไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยหนูหา เอ เก้า ไม่ต้องแจกก็ได้ก็หาไปเลย เอ เก้า ก็คือการแทน n ด้วยเก้าเองกลายเป็นเก้าลบหนึ่งคูณด้วยลบสาม เพราะนั้นก็จะกลายเป็นสี่ เก้าลบหนึ่งเป็นแปด แปดคูณลบสามเป็นลบยี่สิบสี่เนาะสี่บวกกับลบยี่สิบสี่ก็เลยกลายเป็นลบยี่สิบนั่นเอง แปลว่าพจน์ที่เก้านะคะก็คือมีค่าเท่ากับลบยี่สิบใช่ไหม อ่ะ มาดูข้อสามนะคะ จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตอันนี้ แน่นอนการที่หนูจะหาพจน์ทั่วไปได้ หนูต้องหา เอ หนึ่ง ให้ได้ก่อน หนูต้องหา d ให้ได้ก่อน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ของพี่เนี่ยก็ดูตัวแรกเนาะ เอ หนึ่ง ก็คือลบหก แล้ว d ล่ะหายังไงอ่ะหนูก็มองว่าลบหกอ่ะบวกอะไรได้ลบสองมันก็คือต้องบวกด้วยสี่ถูกไหมคะ หรือง่ายๆนะเวลาที่หนูอยากหา d หนูเอาพจน์ที่สองอ่ะลบพจน์ที่หนึ่งก็ได้ หรือถ้าไม่อยากเอานี้ เอาแค่พจน์ที่สี่ลบพจน์ที่สามก็ได้ เอาพจน์ที่อยู่ติดกันอ่ะ เอาทางขวาลบทางซ้ายนะ หกลบสองแบบเนี้ยมันก็คือสี่ถูกไหม เพราะฉะนั้น d ก็เลยกลายเป็นสี่นั่นเอง แปลว่าพจน์ทั่วไปของอันนี้ก็คือ เอ หนึ่ง นะคะ บวกด้วย n ลบหนึ่ง d อ่ะ แต่ทีนี้พี่เอาสี่กระจายเข้าไปอีกอ๋อมันมีเน็ตเป็นอะไรฝนจะตกเน็ตไม่ค่อยดีอ่ะก็กลายเป็นลบหกเนาะ บวก สี่ n แล้วก็ลบสี่ถูกไหมคะ ก็เลยกลายเป็น สี่ n ลบสิบนั่นเองโอเคไหม หลักการหาพจน์ทั่วไปนะคะ ก็คือหนึ่งหนูต้องหา เอ หนึ่ง ให้ได้ สองหนูต้องหา เอ เอ็น ให้ได้ เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อสี่ จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้ อันดับแรกที่นั่นก็นี่เลย เห็นไหมสอง เพราะฉะนั้นนี้เป็น เอ หนึ่ง เห็นไหมคะ d เป็นเท่าไหร่ เอาหกลบสองซิ d ได้สี่เนาะ เพราะฉะนั้น เอ เอ็น ของพี่ก็คือ เอ หนึ่ง คือสองบวกด้วย n ลบหนึ่ง d d คือสี่เนาะ อ่ะ ก็แจกเข้าไป กลายเป็น สี่ n ลบสี่ ดังนั้นสองลบสี่ก็กลายเป็น สี่ n ลบสอง นะคะ ใครที่คิดเลขเก่งๆ ก็อาจจะแบบคิดบรรทัดเดียวได้เลยเนาะ แบบไม่ต้องมารอพี่ อ่ะ อันที่สอง เอ หนึ่ง ก็คือเจ็ดเนาะ d ก็คือ สิบสองลบเจ็ดเป็นห้าถูกไหม ดังนั้น เอ เอ็น ของข้อนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็น เอ หนึ่ง เป็นเจ็ดบวกด้วย n ลบหนึ่ง d d เป็นห้าเนาะ ก็กลายเป็นเจ็ดบวกด้วย ห้า n ลบห้านะคะ ก็เลยกลายเป็น ห้า n บวกสอง นี้ อ่ะ ข้อสามนะ เอ หนึ่ง เป็นยี่สิบสอง d เป็นเท่าไหร่เอ่ย อย่าลืมนะคะ เอาทางขวาลบทางซ้าย สิบสี่ลบยี่สิบสองก็กลายเป็นลบแปดเนาะ เพราะฉะนั้น เอ เอ็น เนี่ยก็เลยกลายเป็นยี่สิบสองบวกด้วย n ลบหนึ่งคูณกับลบแปด ก็กลายเป็นยี่สิบสองนะคะ ลบแปด n บวกแปดเนาะ เอา n ไว้ข้างหน้าละกัน ก็กลายเป็นลบแปด n บวกสามสิบนั่นเองนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้าย เอ หนึ่ง เป็นห้าถูกไหม d เป็นเท่าไหร่ห้าลบห้าก็กลายว่า d เป็นศูนย์ถูกไหมเนี่ยห้าลบห้าก็เป็นศูนย์ไง เอา d เป็นศูนย์ก็เป็นลำดับเหรอ ใช่ค่ะ d เป็นศูนย์ก็เป็นลำดับนะ เพราะมันคงที่นะคะ เอ เอ็น ก็เลยกลายเป็น เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือห้าเนาะ ขอแทนไปเลยห้าบวกด้วย n ลบหนึ่ง d d คือศูนย์ถูกไหมคะ ก็เลยกลายเป็นห้าบวกศูนย์ก็กลายเป็นห้าเฉย แค่ห้าเฉยก็เป็นลำดับเลขคณิตนะ อ่ะ ต่อมาข้อห้า เขาบอกว่าจงหาพจน์ที่สี่สิบของลำดับหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องหาพจน์ทั่วไปให้ได้ก่อน พจน์ทั่วไปก็คือ เอ เอ็น เนาะ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d อ่ะ เขียนก่อน เขียนซ้ำๆนะ เด็กๆจะได้จำได้ อ่ะ เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง หนูคืออะไร เอ หนึ่ง หนูคือหนึ่งนี่ไงคุณครูอยู่ตรงนี้ d ของหนูคือสองถูกไหมคะ ก็แทนลงไป เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นหนึ่งบวกด้วย n ลบหนึ่งคูณสอง แต่เขาต้องการพจน์ที่สี่สิบถูกไหมคะ ต้องการพจน์ที่สี่สิบเนี่ยก็คือหา a สี่สิบถูกไหม หนูก็แทน n ตรงนี้ด้วยสี่สิบไปเลยก็ได้นะคะ จะได้ง่ายๆ กลายเป็นหนึ่งบวกด้วยสามสิบเก้าคูณสอง สามสิบเก้าคูณสองได้เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดบวกหนึ่งเป็นเจ็ดสิบเก้าเนาะ ข้อนี้ก็เลยตอบเจ็ดสิบเก้านะคะ อ่ะ ข้อหก จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตที่มี เอ สี่ เท่ากับยี่สิบหก เอ เก้า เท่ากับสิบเอ็ด อันนี้เป็นโจทย์ที่เจอบ่อยมากๆนะ ทำยังไงดี หนูก็ต้องแตกออกมาก่อนว่า เอ สี่ เนี่ยมันคือ เอ หนึ่ง บวกกับ สาม ดี แบบนี้ถูกไหมคะ เท่ากับยี่สิบหก แล้วก็ เอ เก้า เนี่ยมันก็คือ เอ หนึ่ง บวกกับ แปด ดี เท่ากับ หกสิบเอ็ด ทีเนี้ยเราก็จะโฟกัสแค่ตรงนี้แหละ โฟกัสแค่ตรงนี้นะ โดยที่อันเนี้ยเป็นสมการที่หนึ่ง อันเนี้ยเป็นสมการที่สอง ดังนั้นถ้าพี่เอาสองลบด้วยหนึ่ง สมการที่สองลบด้วยสมการที่หนึ่งนะ เอ หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง ก็จะตัดกันหายไป แปด ดี ลบ สาม ดี ก็เลยกลายเป็น ห้า ดี ถูกไหมคะ แล้วก็หกสิบเอ็ด ลบกับ อ่า ยี่สิบหก ก็เลยกลายเป็น สามสิบห้า เนาะ เพราะฉะนั้น d ก็เลยกลายเป็นเจ็ดนั่นเอง d พอได้ d แล้วนะ ได้ d พอได้ d แล้วยังไม่จบนะคะ หนูก็ต้องไปหา เอ หนึ่ง ด้วยเนาะ อ่ะ เอาไปแทนในไหนสักอย่างหนึ่ง แทนในสมการที่หนึ่งแล้วกัน แบบนี้ ก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง นะคะ บวกสามคูณเจ็ด เท่ากับยี่สิบหก สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด เนาะ เพราะว่า เอ หนึ่ง เท่ากับยี่สิบหก ลบยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ก็เลยเป็นห้านั่นเอง ดังนั้นพจน์ทั่วไป เอ เอ็น นะคะ ก็คือห้าบวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d ก็คือคูณเจ็ด ถามว่าไม่แจกแจงได้ไหม ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ เพราะว่าคุณครูที่โรงเรียนเขาชอบให้แจกเนาะ อันนี้ก็แจกแจกไปเถอะ กลายเป็นห้าบวกด้วย เจ็ด n ลบเจ็ด นะคะ ก็เลยกลายเป็น เจ็ด n ลบสอง แบบนี้ ตอบข้อนี้นะ ถ้าพี่พูดเร็วไปหนูก็กด slow แล้วนะลูกเนาะ YouTube มันมี slow ให้ หรือถ้าจดไม่ทันหนูก็กด pause เอานะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปเนี่ยพี่ก็อาจจะสอนเร็วกว่า หมายถึงแบบเร็วกว่าในห้องนิดนึง ในห้องพี่อาจจะรอบ้างอะไรอย่างนี้ แต่สุดท้ายแล้วพูดเร็วเหมือนเดิมนะคะ <laughs> อ่ะ ข้อเจ็ดนะ เขาบอกว่าถ้าพจน์ที่สามและพจน์ที่สิบหกของลำดับเลขคณิตนะมีค่าเท่ากับแปดและสี่สิบเจ็ดตามลำดับ อ่ะพี่ขอเขียนก่อน เอ สามเท่ากับแปดแบบนี้ ถูกไหม แล้วก็ เอ สิบหกเนี่ยเท่ากับสี่สิบเจ็ดอืมเขาบอกว่าจงหาพจน์ที่หนึ่งร้อยหลักการเหมือนกับอันเมื่อกี้เลย คือหนูต้องหาพจน์ทั่วไปก่อน อ่ะทำยังไง เอ สามพี่ก็แตกมาเหมือนเดิม เอ สามนะ มันก็คือ เอ หนึ่งบวกด้วย สอง ดี เนาะ สอง ดี เท่ากับแปดอ่ะเป็นสมการที่หนึ่งแล้วก็ เอ สิบหกมันก็คือ เอ หนึ่งบวกด้วย สิบห้า ดี เท่ากับสี่สิบเจ็ดถูกไหมอันนี้เป็นสมการที่สองดังนั้นพี่ก็จะโฟกัสสองอันนี้ โดยการที่เอาสมการที่สองลบด้วยสมการที่หนึ่ง เอ หนึ่งตัด เอ หนึ่งหายไป สิบห้า ดี ลบ สอง ดี ก็เลยกลายเป็น สิบสาม ดี สี่สิบเจ็ดลบแปดเป็นสามสิบเก้าเนาะเพราะฉะนั้น d ก็เลยเป็นสามอ่ะพอได้ d แล้วไงต่อเอา d ไปแทนหาค่า เอ หนึ่งนะคะเอาไปแทนก็ได้เป็น เอ หนึ่งเนาะบวกกับสองคูณสามเท่ากับแปดเพราะฉะนั้นสอง สามเป็นหกนะคะ เอ หนึ่งก็เลยเป็นแปดลบหกก็เลย เอ หนึ่งก็เลยเป็นสองแปลว่า เอ เอ็น ของเราก็เลยเป็น เอ หนึ่งก็คือสองบวกด้วย n ลบหนึ่ง d d ก็คือสามทีนี้เขาต้องการพจน์ที่หนึ่งร้อยถูกไหมคะพจน์ที่หนึ่งร้อยเนาะเราก็หาอะไรเลย a หนึ่งร้อยเลยนั่นไงกลายเป็นสองบวกด้วยหนึ่งร้อยนะคะลบหนึ่งคูณกับสามก็คือเก้าสิบเก้าคูณสามได้สองร้อยเก้าสิบเจ็ดบวกกับสองก็เลยกลายเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้านั่นเองนะจ๊ะพูดแบบโยมา <laughs> อ่ะนะคะต่อมาดูข้อแปดนะ ข้อแปดเขาบอกว่าถ้า m ห้า m แล้วก็ หก m บวกเก้านะ เป็นลำดับเลขคณิตจงหา m ทำไงดีคำว่าบอกว่าเป็นลำดับเลขคณิตแปลว่ามันต้องมีอัตราส่วนร่วม โอเคไหม อัตราส่วนร่วมเกิดจากอะไรนะ เกิดจากที่เอา ห้า เอ็ม เนี่ยลบด้วย m อันที่หนึ่งถูกไหม ห้า เอ็ม ลบ m อันนี้คืออัตราส่วนร่วม แล้วก็หนูก็รู้แล้วว่าอัตราส่วนร่วมเนี่ย ถ้าพี่เอา หก เอ็ม บวกเก้าลบด้วย ห้า เอ็ม เนี่ย มันก็ต้องได้ตัวเดียวกันถูกไหมคะ หก เอ็ม บวกเก้าลบด้วย ห้า เอ็ม ก็ต้องเป็นอัตราส่วนร่วมตัวหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่ก็จับสองอันนี้ทำไงกัน เท่ากัน แล้วก็แก้สมการแค่นั้นเอง ฝั่งซ้ายก็เลยกลายเป็น สี่ เอ็ม นะคะ ฝั่งขวาก็เลยกลายเป็น m บวกเก้าเนาะ ก็เลยกลายเป็น สาม เอ็ม เท่ากับเก้าแปลว่า m ก็เลยเท่ากับสามเห็นไหมแค่จบแล้วแค่นี้เอง อ่ะ มาดูข้อเก้านะคะ เขาบอกว่าจงหาค่า n ที่ทำให้ลำดับเลขคณิตนี้มี an เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หรือก็คือถามนั่นแหละว่าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยเป็นพจน์ที่เท่าไหร่เนาะ ทำไงดี ก็หาพจน์ทั่วไปก่อนละกัน เอ หนึ่ง มันก็คือสอง d มันก็คือสามถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพจน์ทั่วไปเนาะ an ก็เลยกลายเป็น เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d d คือสามถูกไหมคะ ในนี้หนูไม่ต้องไปกระจายก็ได้นะ เขาบอกว่า an ก้อนเนี้ยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดใช่ไหมก็จับเท่ากันเลย แล้วก็แก้สมการหาค่า n แค่นั้นเอง เอาสองไปลบหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนาะ ก็จะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นเอาสามไปหารหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหารสามได้สี่สิบสาม ดังนั้น n ลบหนึ่งเท่ากับสี่สิบสาม แปลว่า n เป็น สี่สิบสี่ เห็นไหมคะ แปลว่าพจน์ที่มีค่าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยก็คือพจน์ที่สี่สิบสี่นั่นเอง อ่ะ ข้อสิบนะ ลำดับที่ลำดับนี้ก็คือสี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบห้า ไปเรื่อยๆ จนถึงหกร้อยสิบสามเนี่ยมีทั้งหมดกี่พจน์ อืม สิบเอ็ดไป เอ่อ สี่ไปสิบเอ็ดมันคือบวกเจ็ดถูกไหมอันนี้บวกเจ็ดหนูจะนั่งบวกไปเรื่อยๆก็ได้นะจนถึงหกร้อยสิบสามแล้วหนูก็นั่งนับเอามีทั้งหมดกี่ตัว แต่เราไม่ทำกันอย่างนั้น ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้น โอเค เพราะฉะนั้นอ่ะพี่ก็มองก่อน เอ หนึ่งเนี่ยมันคือสี่ D เนี่ยมันคือเจ็ดถูกไหม เพราะฉะนั้นแปลว่า เอ เอ็น ของพี่นะคะ มันก็คือ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณกับ d d คือเจ็ดเนาะ อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าพจน์สุดท้ายของเราเนี่ยคือหก หกร้อยสิบสามถูกไหม พี่ให้อันเนี้ยเป็น เอ เอ็น ก็จะเหมือนกับอันนี้เมื่อกี้คล้ายๆกัน ก็คือเราต้องแก้สมการหาค่า n ออกมา ให้เราให้เราได้รู้ว่าไอ้หกร้อยสิบสามเนี่ยมันคือพจน์ที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเรารู้เราก็จะรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือมีกี่พจน์นั่นเองนะคะ เราก็เลยจับไอ้นี้เท่ากับหกร้อยสิบสามได้เลย เอาสี่ไปลบเนาะ ก็เป็น n ลบหนึ่งคูณเจ็ดนะคะ เท่ากับ สี่ลบ อันนี้ก็เป็นหกร้อยเก้าถูกไหม เอาเจ็ดไปหาร แปลว่าเหลือ n ลบหนึ่งนะคะ หกร้อยเก้าหารด้วยเจ็ด ก็เลยเป็นแปดสิบเจ็ดถูกไหมถ้าพี่คิดเลขผิดก็รีบทวงนะคะ พี่พูดไงมันเป็นคลิป อ่ะ เพราะฉะนั้น n ลบหนึ่งเท่ากับแปดสิบเจ็ดเนาะ แปลว่า n ก็เลยเป็นแปดสิบแปด แปลว่าพจน์สุดท้ายเนี่ยมันคือพจน์ที่แปดสิบแปด เพราะฉะนั้นถามว่าพวกนี้มีทั้งหมดกี่พจน์ก็ตอบว่า แปดสิบแปด พจน์ โอเคไหมคะ อันนี้เป็น โจทย์แนวๆของลำดับเลขคณิตนะ ถ้ามีโจทย์ที่ยากกว่านี้ยังไงเนี่ย ก็รอติดตามชมในคลิปถัดๆไปแล้วกันเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะหยุดที่ตรงนี้นะ คลิปต่อไปก็คือคลิปลำดับเลขาคณิตนะคะ รอติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย